จังหวะโอ้วางซ้ายอีกแล้วน้องฟางซ้ายขวาขวามวยคู่นี้ซ้ายกับขวา ขวาน้องฟาง วาง เพชรน้องฟางวางซ้าย เพชรน้องขวัญวางขวาแข้งขวาเพชรน้องขวัญแข้งขวาโอ้โหยกสองสามที่ครบยกพอดี น้องฟางวางขวา วางซ้ายน้องฟางวางซ้ายอีกแล้วยาวๆน้องขวัญ น้องขวัญเราก็ประสานแข้งกันคนละที น้องฟางกำลังค่อยขยับมาดึงจังหวะทั้งคู่ น้องขวัญก็วางขวาวางขวา น้องฟางต่อยหมัด น้องฟาง น้องขวัญวางขวา ออกไปตีเข่าขวาตีเข่าขวา ตี ตี น้องขวัญ ตี น้องขวัญ น้องขวัญตัวเล็ก แต่ไม่ธรรมดาตัวเล็กแต่ไม่ธรรมดาน้องขวัญ น้องขวัญ น้องฟางไล่ไล่โอ้โหแข้งขวา ออก ซ้ายน้องฟางขวาน้องขวัญอีก น้องฟางวางซ้ายวางซ้ายขวา ขวาน้องขวัญ น้องขวัญบี้ น้องขวัญบี้ น้องขวัญวางแข้งขวาแข้งขวาโอ้โหสามสี่ สามสี่แรก โอ้โห สุดท้ายมวยคู่นี้ก็ น็อกกันไปเรียบร้อย